สวัสดีจ้า ท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้ จะมาลองทำน้ำว่านหางจระเข้เนาะ ที่เขาบอกว่ามีคุณประโยชน์มากมาย เราก็ มาหัดทำไปพร้อมกันเลย อุปกรณ์ก็มีว่านหางจระเข้นะคะ เนี่ยของมาดามเองที่ตัดมาจากที่ทำงานนะคะ แล้วก็ ใบเตย นี่เพื่อ กลิ่นของดับกลิ่นของว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็น้ำตาลแล้วแต่จะชอบนะคะนี่น้ำตาลแดง นี่เราก็เตรียมไว้ของเรานี่มีน้อยเราก็ทำไปน้อยๆก่อนถ้ากินอร่อยค่อยทำเยอะนะคะ ทีนี้ใบเตยเนี่ยเราก็เอา2ใบนะคะเพื่อที่จะต้ม อันนี้มาดามก็ตัดแบ่งครึ่งแล้วก็มัดเป็น นั่นไว้ต้มน้ำก่อนนะคะเนี่ยต้มน้ำใส่ น้ำตาลไว้รอ เราก็หั่น ก่อนนะคะ หั่นพอที่มือเราจับได้ง่ายๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลื่น เล็กๆเราก็ไม่เอา หั่นเสร็จแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วเราก็มาปอกกันเลย วิธีการปอกก็ เอาตรงที่มีหนามออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ ให้วิธีการปอก แล้วก็ปอกออกเลยปอกเปลือกสีเขียวๆนี่ออก มันก็จะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะแสงไฟ แต่ถ้าใครมีกาบใหญ่แล้วก็จะทำง่ายนะคะ ของมาดามยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่ค่ะ ปอกเสร็จมันก็จะเป็นวุ้นอย่างนี้ อย่าให้มีสีเขียวติดนะคะถ้าสีเขียวติดแล้วมันจะ เหม็นเขียว เอาสีเขียวออกให้หมด ตอนนี้ต้มน้ำใบเตยนะคะ พอใบเตยเริ่มเปลี่ยนสีเราก็จะเอาออกนะคะเนี่ย ก็จะใส่น้ำตาลทรายกรวดไปค่ะ นี่ค่ะเท่านี้พอ พอน้ำมัน2 ลิตรเราก็ใส่น้ำตาลไปหน่อยหนึ่ง อันนี้หลังจากเราต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะหมายถึงว่าเมือกมันนี่หมดไป เสร็จแล้วเราก็ผึ่ง มันก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งทีนี้เราก็มาหั่น ตามใจชอบเลยค่ะว่าจะหั่นขนาดไหนเล็กใหญ่ขนาดไหนก็หั่นไปเลย นี่ก็จะหั่นเล็กๆเป็นเหมือนลูกเต๋านะคะ ใบเตยอีกอันหนึ่ง2 ใบนะเราก็มัดต้มไปกับน้ำตาลนะคะ เสร็จแล้วก็นี่ อีกส่วนหนึ่งเราก็จะมาปั่น ให้เป็นน้ำสีเขียวอย่างนี้ปั่นแล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะคะ นี้หลังจากเราหั่นเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะไปต้ม นะคะมาดูกันต่อไป หลังจากที่เราตักใบเตยออกแล้วนะคะ น้ำก็ยังเดือดอยู่เราก็ใส่ ว่านหางจระเข้ลงไปเลย ใส่ไปเรียบร้อยทีนี้เราก็จะใส่น้ำใบเตยลงไปนะคะที่เราปั่นไว้ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ หรือว่าตรงขุ่นๆเราก็ไม่เอานะคะ เห็นไหมคะน้ำก็จะเขียวสวยเลยค่ะ นี่เราก็ปิดไฟเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้น้ำก็จะไม่สวย น้ำก็จะเป็นสีอื่นปิดไฟเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆ สีสันน่ากินเลยค่ะ จะลองกินให้ อร่อยค่ะ อร่อยอร่อย ไม่เคี้ยววุ้นของว่านหางจระเข้ไปด้วย ที่จริงมันเป็นน้ำดื่มได้ แต่ก็ที่ใช้ช้อนตักเพราะว่าอยากตักวุ้นให้มันเข้าปากไปด้วยกับน้ำนะคะ อร่อย เห็นอ่านใน Google นะคะ เขาก็บอกว่ามีประโยชน์หลายอย่าง น้ำวุ้นนี่ก็ ลดความอ้วนก็ได้นะคะ นี่แหละที่มาดามสนใจ สาวๆก็สนใจใช่ไหมคะ ปลูกเองกินเอง ต้มเอง นักเลงพอ ผล สรุปก็คืออร่อยค่ะ อร่อย กินได้ไม่เหม็นเขียว ทุกคนอยากจะทำตามก็ได้นะคะ เพราะมันมีประโยชน์ต่อร่างกาย ลดความดันโลหิตสูง ช่วยลดความอ้วน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามินนะคะ ถึงอยากจะทำดูว่าที่เราพูดไปน่ะ เราทำได้ไหม ตกลงเราทำได้ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ